bài đi nhám sau sau khi nong lục ba nhám một sao ốc oh. hôm nay nhau nhành là cái nong này má bừng thầy tết cân được cái nong đâu hả ờ ốc khẩu má bách không bách ờ đi cô bán xì hai Ơi hụt lên ôi kìa à, này năng thông, lâu เกลือเป็ดเกลือไก่ก่อนพี่น้องเห็นเรามาเก็บไข่น้ำเราได้ไข่ได้ได้เดี๋ยวไปผูกคุณยังเห็นนะ่ะเดีนทำาจาได้น้ำเป็นมากเลยมาเก็บไข่เป็ดกันพี่น้องเห็นแล้วหน่อยหนึ่งเขาไงเลือสำนี่แหละเขเป็ดเขาไก่กันพี่น้องเขาไปจะให้เล่าเลี้ยงแล้วล่ะมันเปื้อนเนาะทองเนาะยามผลเนานะวัชิชเชนเนาะ อิ่มบ่น่ะมอนน้ำก่อนละว่าน้ำกัมันมักกินน้ำอยู่ได้เป็ดไก่น,น้ำนะมันเน้ำอยู่ได้คุณใมอัน,นตัวมันเจ็บขานะ่ะมึงแน,นนะ่น่ะอืมโอ้ยสองมองที่สองไ <c oughs> ด้สามแดงนี่น่นี่หน่อยเดียวบอกมึงนี่บ่ยู่แลเราบ่ดู เป็ดขัวไข่กินก่อนขัวไข่กินข้าวแล้วจังไปโรงเรียนทันอยู่ดอกบ่เอา้าอยู่ซ้ำแดงมันบอกกินทองมาเห็ดคอนเทนให้ม่น้อยเด้อจ้าคอนเทนทิลังไผ่เห็ดอุ่นของกินก่อนก่อนไปโรงเรียนกินข้าวไปโรงเรียนเนาะ เซ็งมูนิก็เซ็งอีกแล้วเซ็งอีกช่งมือแล้วก็พักพี่น้องเลยเด้พี่น้องขึ้นมาเอาหมวกม่วงม่วงซุกหล่นเมื่อวานนี่บักกะนลายหนึง่งถิ่มลงไปกระมีแล้วพี่น้องเลยถิ่มไปลงในผ้าห่มมาดิมก่วงหลายหลายพี่น้องหล่นพ้นตกเมื่อคืนก็ะล่นปุบะปุบะน,นี่นะนี่มีแต่ม่วงซุกพี่น้อง มวงดิบกันนี่เด้ตัวมันยพันดิบตัวมันซุกกะมีตัวดิบกะมีชนวร้ายค่ะมันเป็นอยู่รังคาเป็นรังคากันมันหล่นขึ้นมาเอาตลอดมันก็เลยอยากเบิด์นยเลยนี่มวงซุกอันนี้กระซุกหล่นมาว่าในกระปุกปะปุปะนี่อันนี้กระซุกพี่นนอกอันช่องอันนี้ดิบ ขึ้นมาเอาในรังคาเลยพี่นุ่มนี่ซุกอันนี้กันี่มาอนนี้ก็ซุกซุกลายอเลยพี่นุ่มตอนแรกว่าสีอามตอนแรกว่าสีนุ่มเคราเป้อนเฮียนกินข่าวป้องเฮียนแลนเท็จมักม่วงหล่นในรังคาเมื่อวานนี่ก็เลยพอบไม่น้อยขึ้นมาเอาขวอ,อยันมันเน่าวเลยพี่นุ่มค่ะมันหดแรงกะ ห่วงเรือบลายเป็นไดพี teachers, hmm ่น้องเรือบงวงอันนะบวงนี้ก็ไม่ใช่หรอกบวงงแก้มแดงลายกุมองเป็นเรือบวงด้วยมันอยู่ในแถวหลังคาเลยนั่งทอขึ้นเอาอยู่เทิงพี่น้องปุ่นปุ่นป้าตุ ซุกหมดแล้วนี่มาแซ่บุ้งคะสอนี่แบบเอ้ยโก้ยห้วยห่อยห่วยนอนเนี่ยกับกินข้าวประก่อนประเทียนเด้อจ้ากินสดทองกินกินแซ่บกี่บ่หานแกงไก่แซ่บรายกามะม่วงเขาคืนเอาพี่น้องลายมังมะม่วงมึงเหรอที่จะมาซุกม่วงพี่น้องป้าแซ่บไปทองเลยไม่เท่าพูดเพราะยัง คือเราก็ยงนอันทบคเราก็ยังมันนมันทำเราับไปันไปกินน้ำเงินก็ได้เด้สิแบกินเมนนี่คือการเมื่อก่อนไปกินนํำข่าเพียนหรือเขาไปกินว่าได้าว่ยมัเจแล้วี่ เส้นแล้วกันมันชุกกับมันพัดกับมันชุกเส้นแล้วกันไม่นอากับชีวิภาคเห็ดเวียกพี่น้องกับเห็ดวีบเมื่อวานนี่ก็เห็นเราขึ้นมาซื้อเออเห็นเราขึ้นมาขายเป็ดก็ะละว่าบถหาก็มาขายเฮึ้นมาเน็ตนี่เลยและวกมาปุ๊บข่าวบอว่าคือปลาเลือดลายอยู่ใช่ทำเราชื่อเสือสูใรเทพยันแมนชื่อวิถเราเป็นยาสุข

นั่งอยู่น่ะนั้งมองกันเนี่ยุมาเดีวยวเรานอนแล้วเขานำไเราก็นอนต่อ สอาทิตย์ที่เราน้ำเกลืคนลาแบบนี้ก็เพิ่มได้ินหนักม้วงแล้วแว่ามาอยู่ีเด้สิเป็นยังเรามาอยู่กี่กันห้หาะเนม้านเกบอกเออก็ะบอกอยู่เด้เราบรยมืองอ่ะบ้าบ้บอบบมือะนียงเหต้เพมันคนสงเกว่าสั ซุปนี่อันนี้าหาเอาหมดตัดตะเกียหยันแ้วเียตต้มไก่กัหนูเจึ้นเกิากับเราก่อนกินได้เวลาหล่อนี่ได้คอยจะมีเรื่องอลรเด้อมีเรื่องเจ่นี้ไรอ่ะ่ารันโทมิดคำแพงคอยจี้ว่าันมาหยอกหันนังน่อยว่าคอยกุกคอยปิดอีกเห็ดเห็ดคำแพงคือน่อยเห็ดมนตอกับค้อยตอเป็ด่จําเราแมกันิบ เพื่อนระบบเพื่อนทันงเล่าอันคือเจ้าเทพเป็นแล้วอันเจ้าดีเจ้าต้องเลาหนุ่มหน่ยอันเปนอัยูเห็นอันว่าอันว่าเอ้ยรวยเอ้ยคอยที่ขอปอยหน้าไมู่้ทางเจ้าได้ก็ได้ันเล่าวเล้าโบได้ว่าอันนี้เราจะจงคานี้คอยระบบเห็นโบอันเห็คันแทงเล้าวคอยทีเห็นอันทั่ว นากระบอกสั si ้นเพียงจะซอยแล้วคุเอาหลักมหลักเท้านกระบอกสั้นอยู่บาตรีเล่นามแล้งเละอันนี้เนาะนานามหมองนามามใส่เงินเดือนกูนีูรวยไปแันามตัวหน้าหลแอเาเอาจริงเราไปนามเสียนามใส่คอยนามคุนมีอะไรแพงนี่แล้ว ลไปใ้ม่ป้าอบุิิออออเออนกา,กาช้ม,มาแลวไององเย็นกินแล้วหละน้องสาวแม่พ่นกามาหากันพิโลกไอโซไอ้น่คนออน้ินน,น้ำกันมาหลินน้ำกันไม่เท่ากับโลกหัวใจขึ้นอีกเลยได้เมือนเนี่ฮะเขาว่าเอินเขาลูกเหี่ยวหลายเข้ากินันนั้นเลยเรากินนนั้นแล้วเราก็ลูกเหียวดุแล้วเราก็ได้พักพ้อนมาเนี่ย เออไม่ได้พักพอดได้สาวเอ้ยกินกินของกินแต่นี้เด้พี่น้องเ้อนี่หนึ่งไข่นี่ต้มกระเกียีนั่นแหละมันยบองกระซอนี่แซ่บแซ่นี่ฮะบวโบแมนแทกเรียบร้อยแล้วโบเมนรบหวานหัวใจอย่างเดียวคือว่าไงลเดมันพิดนลมันนั่นแหละมันแบบมันเบากระตู นอนบลับเลยขึ้นแบบไหน่เ่าเ้ากับอย่างให้เรากินโลโลเลเลได้มาหึงกับขล้ำบนในสาวแม่เพื่อนแม่ชานเนาะเราอยู่เราอยู่เพื่อนเขาพอเราสบายใจแบบไหน นอนใครจะไปนอนช้ามีเคร่งจะเมื่อไปบอกจะลาคือแล้วถ้าเราไปเอายานอนเด้อะจิตคืนเช้าคืนยบ่ได้นอนเด้อะออดเลยบ่เนี่ยกินอะไรไม่อันนี้เออกินอะไรไม่ไข่นะเด็กตักกินไข่ให้ได้บวกน่ะในเช้าสดกิโลสนั้นไข่อันนี้ก็แค่กินรสดกิโลเออไข่หนึ่งนะตักกินหลายๆรสถ้าเข่าหาน้าไปชงถ้าไปกินก่อนเออ เช้าก็ขี่โลมาเลยนั U, น่นโลสานเนาะตัวแข็งขาข้าโบตีเขาได้นะชาโบติได้นี่หละเนาะตีได้ถือว่านอกในเนปช้านออ ถือเ่าเลขมาขึ้นงฮะรอว่าว่าเขาซื้อผมมีเงินนโอ้ย่เห็นใน้าวแล้วก็ซื้อเลข้าวมารอมีควาวลอตลาดใส่ลักสามซื้อังยากนักนกซเออใส่มันหกมันอกหอยมาขึ้นนี่ออกเลขหอยมาขึ้นนี่เราถือสิบพันในบอลน่ะเออเราก็เลี้ยง สนหนึ่งเราเลียงคืนเน่ยรงคืนไนางคานิ่งยังถสี่ร้ออ่ก็สี่อยล้านบ่เอาอีลคนิ่งนอนในแม่เอาเลยสี่ร้อยเลยดึกวัดวงดีนอนในสาวเนาะเนาะสี่อยล้านปานอนดีนอนดวงอ้ี่ดลักสะหกี่ได้แม่นแหละเราสุ่มเลขแมว แมวป้าเรา z ุ่มนั่นก็พ่อทีเข่าหเราเลยเราได้สี่ร้อยล้านโมเมนเศร้าแลนหลดบอกบอกเศร้าเนาะเออพัชสีเศร้าหาอยู่หากินเนาะกินได้ไมแม่อยากก็เผอสะอยากบ่มือกันจุไหนบ่อาก็จุเมื่อตะหาอเมื่อตะนาวกระทั่งบงพก่อนเอออิ่มเลยนอนผักพรนั้นห่าวานเนาะ กินโลดกินเแถาอีกแล้วพี่น้องเวลาโดยคิปนีนพี่น้องพหอกันคลิปใหม่เน้อพี่น้องทุกคนช่องแถวคนจีบกัน